Temple complex.
งามเด้
You can take a stroll through these beautiful sandstone structures
พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ขอซูมนะครับ
surrounded by greenery.
For those seeking adventures, head to Khao Kradong Forest Park and hike to the summit of Khao Kradong Volcano for the panoramic view of the countryside, or explore the park and the scenic trail.
โอ้โห สวยงามดั่งนางฟ้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นสาว บุรีรัมย์ เนาะนี่ครับ
And don't forget to visit the Chang International Circuit,
สวย จริงๆครับสวยจ ริงๆครับพี่น้องนี่ครับ
where you can witness thrilling motorsport events and experience the adrenaline rush of high-speed racing.
โอ้โหนี่ครับ ว้า วนี่ครับ โอ้โห
Nearby is another place you shouldn't miss when visiting Buriram,
สวยจริงๆสวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ
the Chang Arena Stadium, home of Buriram United,
ขอซูมนะครับ ขอซูมนะครับ
one of Thailand's most successful football clubs. It's also an architectural marvel and a must-visit for sport fanatics.
ป้าพี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบเลยครับพี่น้องนี่
As you explore Buriram, don't miss opportunity to visit the Sarus Crane Project Thailand.
ครับ สับเพิงครับนี่ ครับ
This conservation initiative is dedicated to protecting the majestic Sarus Crane, one of the world's tallest flying birds, and preserving its natural habitat.
ชุดก็สวยงามครับ โอ้โหนี่ครับ นี่นะคือ เยาวชนไทยครับพี่น้องนี่ครับ รักษาสืบสานต่อยอดเนาะนี่แหละคือเยาวชนไทยครับ
The Sarus Crane Project offers visitors the chance to observe.
ครับ
งามเด้พี่น้องโอ้โหฉากหลังก็เป็นเขาพนมรุ้งเนาะนี่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนางรำครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ เป็นพี่น้องชาวบุรีรัมย์เนาะ
เซตสุดท้ายนะครับ
ด้านพุ่นก็คือน้องแต้วครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆครับน้องแต้วครับ ว้าวนี่ครับดังนางฟ้าเลยครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง สวยจริงๆสวยจริงๆน้องแต้วครับโอ้โห
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
งามเด
น้องแต้วนะครั้บ
ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
โอ้โห ตัวจริงดังนางฟ้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สวยจริงๆสวยจริงๆครับโอ้โห คนอะไรเกิดมาสวยเนาะ <laughs> สวยจริงๆดังนางฟ้าครับโอ้โหพี่น้องนะครับน้องแต้วครับ นี่ครับ โอ้โห พี่น้องนะครับ จะขึ้นไปได้ไหมเนาะครับ โอ้โห ว้าว แต่คงขึ้นไปไม่ได้ครับนะครับ หอดพูดครับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนางรำเนาะนะครับ เป็นพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ แต่คืนนี้ก็จะมีงานแสงสีเสียงเด้อครับ แต่ด้านนี้เป็นน้องแต้วครับโอ้โหโอ้โห
ครับนะ
โอ้โหพี่น้องนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ว้าวนี่ครับ
ครับตอนนี้
สวยจริงๆครับโอ้โห
กิจกรรมบนเวทีทางวัฒนธรรมนะครับสำหรับพบบันลีเดอร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครั้บขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านประจำที่โต๊ะอาหาร
งามเด พี่น้องเอ้ยนี่ครับ คนอะไรเกิดมาสวยเนาะ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง
ครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับสถานที่นี้เป็นสถานที่ราชการโดยทางด้านของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมครับได้อนุญาตให้เราได้ใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมนะครับในเรื่องของการส่งเสริมประเพณีที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนทุกท่านครับได้เที่ยวชมนะครับในการอนุรักษ์ครับก็คือในเชิงสถานที่เป็น
ว้าวนี่ครับ ตัวจริงสวยจริงๆ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ดังนางฟ้าเนาะนี่ครับ ว้าวนี่ครับพี่น้อง โอ้โห ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ
โบราณวัตถุและเป็นสถานที่อยู่นะครับขอความกรุณาท่านได้ ร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์ครับรวมไปถึงขยะนะครับตอนนี้
น้องแต้วน้องแต้วครับ สวยงามมากครับ
ท่านวางขยะมูลฝอยทิ้งเอาไว้ตามเก้าอี้นะครับตามที่นั่งและบริเวณโดยรอบของงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่
ว้าวพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ
ของสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งมีเพียงน้อยนิดนะครับมีกำลังไม่เพียงพอที่จะเก็บขยะของท่านเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็
ครับ ว้าว
จัดการเรื่องของขยะมูลฝอยที่ท่านวางไว้ที่บริเวณ
โอ้โห สวยจริงๆ
ตามใต้ต้นไม้เสานางเวียงบริเวณที่พื้นและโดยรอบเนี่ยก็เกือบเช้านะครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาทุกท่านครับคนละไม้คนละมือนะครับเจ้าหน้าที่จะเก็บขยะตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับขยะที่อยู่บริเวณด้านข้างของท่าน
ด้านนี้ก็เป็นบันไดนาคครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ โอ้โห
แม้ไม่ใช่ของท่านเองนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับคนละไม้คนละมือในการช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันในการรักษาความสะอาดเป็นอย่างสูงครับ
ด้านพุ้นก็เป็นตัวปราสาทเนาะ ปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับ ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนะครับ งามดีครับภาพยามเย็นนี่ครับ โอ้โห ปาดเนาะ บางคนเพิ่นก็มากราบไหว้ขอพรครับ สาธุสาธุครับพี่น้องนะครับ โอ้โห ถ้าผู้หวังผมก็ต้องขอเลเซอร์เด้อครับ FC เด้อปีนาเด้อ ขอเพิ่มมาเที่ยวชมเนาะ งานนี้เพิ่นก็จัดสู่ปีครับ ช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ โอ้โหเอา ได้มาแล้วก็ต้องพาขึ้นมาส้มครับ โอ้โห ปราสาทนี้เพิ่นก็สร้างใน ปีพ.ศ. 1532 ครับ หรือว่าในพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับพี่น้อง หรือว่าปีพ.ศ. 1532 เนาะตามที่อ่านมานะครับนี่ครับ สร้างจากหินทรายครับ ด้านนี้ก็เป็นทางยางขึ้นครับพี่น้องนะครับ เป็นหินทรายเด้อนี่ครับ อยู่ได้หลายพันปีนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวขอพาพี่น้องขึ้นไปชมภาพมุมสูงเนาะ แล้วก็ถ่ายลงดันเตอร์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับ สูงได้พี่น้องสูงหลายครับ นี่ครับสูงสันมากครับ โอ้โหนี่ครับสูงจริงๆครับ โอ้โหหอบเลยครับ เอาเลยมาแล้วก็ต้องขึ้นมาครับ1 ปีมีครั้งเดียวครับ โอ้ย ว้าว สวยงามมากครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นด้านเทิงครับ ตรงหน้าก็เป็นปราสาทครับโอ้โหนี่ครับ ว้าวว้าวว้าว สวยจริงๆครับ งามเด้พี่น้องนี่ครับ ปราสาทพนมรุ้งครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง สวยจริงๆ ขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยเลยครับ ทางขึ้นก็สูงสั้นครับ ตรงหน้าก็เป็นบันไดนาคเนาะซ้ายขวาครับพี่น้องครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหนองน้ำครับนี่ครับ เป็นสระโบครับ เป็นสระโบอยู่ซ้ายขวาเนาะนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทับหลังครับ เป็นทับหลัง โอ้โหพี่น้องนี่ครับ เห็นไหมเนาะ เป็นทับหลังที่สวยงามมากครับพี่น้องครับ แต่เพิ่นก็เปิดไฟเนาะ ก็เป็นแสงสีแดงครับพี่น้องนี่ครับ เป็นชาติต่างชาติครับนี่ครับ เป็นบันไดนาคครับ น่ามาเที่ยวชมจริงๆครับ โอ้โหโอ้โห คนเต็มครับนี่ครับ ป๊าดพี่น้องนี่ครับ คนยุคก่อนเก่งเนาะ เพิ่นก็สร้างปราสาทจากหินครับ จากหินทรายเนาะ โอ้โหนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาเที่ยวชมครับ ถ้าตรงนี้อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครเนาะ บ่าวนัทคิดว่างานนี้ก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นก็จะมาเที่ยวชม มาเบิ่งความยิ่งใหญ่ของงานนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เปิด โอ้โห ยาวหอดพูนครับพี่น้อง โอ้โห ตรงกลางก็เป็นทางดำเนินครับพี่น้อง มีความยาว160 เมตรครับ ซ้ายขวาก็เป็นเสานางเลียงครับด้านพูนครับ เพิ่นก็สร้างยางมาหาตัวปราสาทเนาะนี่ครับพี่น้อง ทริปนี้ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยมาไกลเนาะมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ มาเพื่อ FC เด้อ FC ก็อยากให้บ่าวนัทพาไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ FC ก็บอกว่าถ่ายคลิปแต่ในกรุงเทพมหานครเบื่อแล้วเพิ่นว่า คลิปนี้ผมก็เลยต้องมาครับมาไกลมากครับ มาถึงบุรีรัมย์นะครับ โอ้โหพี่น้องนะครับ ซับเด้งามเด้ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับสูงสันมากครับเป็นทางขึ้นปราสาทครับ อย่าตกเลยเนาะ <laughs> เอาบัดนี้กะสิขอพาพี่น้อง ลงไปชมแถวดันเตอร์เนาะไปพูดครับ แต่คืนนี้ก็จะมีงานแสงสีเสียงครับ ตอน1 ทุ่มนะครับ แสงสีเสียงตอน1 ทุ่มครับ งานนี้จัด3 วันนะครับตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่7เมษายนครับ แต่วันนี้ก็คือวันที่6เมษายนนะครับ ก็เหลืออีก1 วันเนาะ
ค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการรำถวายสักการะใต้ร่มพนมรุ้ง
นี่พี่น้องครับ
ต่อด้วยการแสดงพิเศษในชุดการแสดงเรื่องอัปสราบุรีรัมย์
โอ้โหเป็นพญานาคเนาะนี่ครับ 5 เศียรเนาะนี่ครับ
ต่อด้วยขบวนรำสักการะน้องถิ่นกำพวงพนมรุ้งนาฏการจากนางรำคณะศรัทธาจากส่วนราชการในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สุดทึ่งเนาะ คนยุคก่อนนี่สร้างได้นะเลยนะพี่น้อง
ซึ่งนี่ก็ถือเป็นช่วงเวลาพิเศษที่แท้จริง
สร้างปราสาทราชวังเนาะสร้างเทวสถานครับ
ที่แสดงถึงความยากไร้ของผู้คน
อย่างสวยงามครับนี่ครับ
ในท้องถิ่นรวมไปถึงประเพณีลอยกระทง
โอ้โหนี่ครับมานี่ครับ ด้านนี้เป็นนางรำครับ
ในเวลา 18 และ 19 นาฬิกา
นี่ครับ
ชวนทุกท่านมากินฟินอาหารถิ่นสอคลาวทุกท่านจะได้ดื่มด่ำไปกับอาหารท้องถิ่นที่เชิญลิ้มลองในช่วง
ว้าว
Hope by Dinner และเพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม้พื้นบ้าน
นี่พี่น้องนี่ครับ สับเด ครับโอ้โหนี่ครับ
รับรองว่าทั้งอิ่มทั้งฟินแน่นอนครับ
ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ
และต่อมาหลังจากที่
อือหือนี่ครับ
ท่านได้ เริ่มกิจกรรม Hope by Dinner แล้วนะคะ ทุกท่านก็จะได้ตื่นตาไปกับการแสดงแสงสีเสียงสุดตระการตา
โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับนี่ครับพี่น้อง
ในชุดการแสดง
ว้าวนี่ครับ
มหัศจรรย์พนมรุ้ง ซึ่งนำแสดงโดยคุณดิ๊กทองภูมิค่ะ
โอ้โหนี่ครับงามเด้ครับ
ดูจากกิจกรรมวันนี้แล้วคิดว่าทุกท่านน่าจะดื่มด่ำไปกับศิลปะวัฒนธรรม
ว้าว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 นี่ครับ อือหือนี่ครับ
และตื่นตาตื่นใจไปกับทุกชุดการแสดง
สวยจริงๆสวยจริงๆครับ
และที่สำคัญน่าจะอิ่มท้อง อิ่มใจและอิ่มบุญกันด้วยนะครับ
And since you are already in Buriram, why not seize the opportunity to explore some of the province's most captivating attractions?
โอ้โห ว้าวพี่น้องนี่ครับโอ้โห
Absolutely, there's so much to see and do.
สับเพิงเนาะนี่ครับ
You won't want to miss out on these incredible experiences.
อือหื อ
Let's start with the nearby iconic historical site, Prasat Muang Tao,
โอ้โห
another remarkable Khmer temple complex.
งามเด้
You can take a stroll through these beautiful sandstone structures
พี่น้องเอ้ยนี่ครับ อือหือขอซูมนะครับ
surrounded by greenery.
For those seeking adventures, head to Khao Kradong Forest Park and hike to the summit of Khao Kradong Volcano for the panoramic view of the countryside, or explore the park and the scenic trail.
โอ้โห สวยงามดั่งนางฟ้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นสาว บุรีรัมย์ เนาะนี่ครับ อือหื
And don't forget to visit the Chang International Circuit,
อ สวย จริงๆครับสวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ
where you can witness thrilling motorsport events and experience the adrenaline rush of high-speed racing.
โอ้โหนี่ครับ ว้า วนี่ครับ โอ้โห
Nearby is another place you shouldn't miss when visiting Buriram,
สวยจริงๆสวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ
the Chang Arena Stadium,
อือหื
home of Buriram United,
อ ขอซูมนะครับ ขอซูมนะครับ
one of Thailand's most successful football clubs. It's also an architectural marvel and a must-visit for sport fanatics.
ว้าวพี่น้องเบิร์นะครับ อือหื อ เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบเลยครับพี่น้องนี่
As you explore Buriram, don't miss opportunity to visit the Sarus Crane Project Thailand.
ครับ สับเพิงครับนี่ ครับ
This conservation initiative is dedicated to protecting the majestic Sarus Crane, one of the world's tallest flying birds, and preserving its natural habitat.
ชุดก็สวยงามครับ โอ้โหนี่ครับ นี่คือ เยาวชนไทยครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ รักษาสืบสานต่อยอดเนาะนี่แหละคือเยาวชนไทยครับ
The Sarus Crane Project offers visitors the chance to observe these graceful creatures in their natural environment and learn about the efforts being made to ensure their survival.
โอ้โหนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักแสดงครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
It's a wonderful opportunity to connect with nature and support important conservation efforts while exploring the beauty of Buriram.
ว้า วนี่ครับ อือหือ โอ้โหสวย จริงๆครับ
As of course, no visit Buriram would be complete without exploring the local markets.
อือหื อ อ๋อพี่น้อง นี่คือพระศิวะครับโอ้ โหนี่
Indulge in some delicious street food like
คือพระศิวะ นะครับว้าว
Lukshin Inn Meatball, Liam Noodle Salad, Seafood Huขาหมูนางรอง
หล่อมาก ครับ โอ้โหนี่ครับ อือหือ
or Nang Rong pork leg stew, and Hu grilled ducks are famous among the locals here.
โอ้โหนี่ครับ พี่น้อง
Also, don't forget to shop for unique souvenirs.
อือหื อ
Buriram is vibrant silk industry,
แบบนี้มีที่เมืองไทยเท่านั้น
so purchasing a piece of locally made Thai silk fabric
เด้อพี่น้องแบบนี้ครับนี่ครับ
Or
นี่ ครับโอ้โห
clothing is a good choice when you're in Buriram. So, after the Khao Phanom Rung Festival, please don't hesitate to explore more of the magic of Buriram for yourself.
ว้าวพี่น้องเอ้ยนะครับ
You won't be disappointed. ค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้มาเที่ยวชมงานขึ้นเขาพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ของพว
โอ้โห
กเราแล้ว หนูก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ได้ลองไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจด้วยค่ะ มาชิมชมช็อปของดีบุรีรัมย์ซึ่งก็มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ที่บุรีรัมย์มีกิจกรรมมากมายให้ทุกท่านได้ทำและได้ชม ซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านจะไม่อยากพลาดกับกิจกรรมที่สนุกและน่าตื่นตาตื่นใจเหล่านี้แน่นอนครับ
นี้เป็นเสานางเลียงครับพี่น้อง เป็นเสานางเลียงครับ เป็นรูป ทรงดอกบัว
We hope you will have a pleasant time visiting our pleasant hometown.
ตูมครับสร้างจากหินทรายครับ
Thank you so much.
อยู่ซ้ายขวาเนาะ ของทางดำเนินครับเป็นเสานางเลียง
ขอบคุณน้องส้มและน้องกรณ์นะครับ และตอนนี้ครับเวทีวัฒนธรรมกับการ Hope by Dinner นำทุกท่านเข้าสู่ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ว้าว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 
เพื่อต้อนรับและเสพบรรยากาศแห่งความสุขใน
วันนี้ก็ต้องขอ
ค่ำคืนของการจัดงานประเพณีขึ้น Khao Phanom Rung ประจำปี
ขอบใจเด้อพี่น้อง ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจกะขอ
2567 กับ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมกันตรึมทองเอกเมืองบุรีรัมย์ครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นแห้งเจอแห้งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย
แสงเรืองรอง ส่องช่องปราสาท รัศมีแสงแห่งอดีตกาล เปล่งประกายฉายฉาน ทาบทอ สู่ปัจจุบัน
หากแสงส่องสว่างนี้ คือแสงแห่งการที่ นเรนทราทิตได้บำเพ็ญเพียรดั่งพรตฤาษี เพื่อที่จะมีบารมีแห่งองค์เทพ ผู้ดูแลปกแผ่แผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นอดีตก่อนกาล หรือวันข้างหน้า พระองค์ เป็นทั้งบุตร และหน่อเชื้อกษัตริย์ ที่ทรงถึงพร้อมแล้วซึ่งมหาบุญญาบารมี
จากความรักและภักดี ต่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รัก ณ ที่แห่งนี้บุรีรัมย์จดจานจารึกประจักษ์แจ้ง ดินแดนแห่งอารยธรรมของโบราณ ผสานเชื่อมต่อระหว่างเมืองแห่งปราสาทหินในยุคของโบราณ ก้าวข้ามผ่านกาลเวลาสู่เมืองแห่งความรื่นรมย์ปราสาทสายฟ้าในปัจจุบัน บุรีรัมย์ เมืองปราสาทสองยุค จับความงามในห้วงอดีตด้วยอารยธรรมของโบราณ ผ่านความงดงามทางวัฒนธรรม ผสมผสานกับโลกสมัยใหม่ เพื่อดำรงรักษาสิ่งอันควรคุณค่าไว้ สิ่งมีค่าควรได้รับการเก็บรักษา และรอเวลา ให้เรา ได้เดินทางไปค้นพบ ที่นี่ บุรีรัมย์